อบอุ่นแล้ว
ครับครับตอนนี้ก็ happy ดีครับก็มีความสุขดีครับแล้วก็
กับแจนจังเป็นยังไงครับไปเจอกันไปสัมภาษณ์กันได้ยังไงครับ
กับน้องแจน เจอกันในกองละครครับเป็นซีรีส์เรื่อง Boy Band The Series ครับก็เป็นสายวาย แต่พี่ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขาหรอกนะฮะก็เป็น เล่นเป็นอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นผู้จัดการของน้องๆเท่านั้นครับ
ไปชื่นชอบอะไรในตัวของน้องครับพี่ปูอ่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ คือเราเป็นนักแสดงสมทบแล้วก็เลยมีเวลาที่ได้นั่งพูดคุยกันในกองเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยแลกเปลี่ยนอะไรแลกเปลี่ยนกันมาในช่วงเวลาที่หัวใจมันไม่มีใครแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงของชีวิตที่ค่อนข้างจะสงบเสงี่ยมมากๆในช่วงเวลานั้น
อืม
ครับมันก็เลยพอพูดคุยกันเยอะๆนะครับมันก็เลย ค่อยๆเปิดนะครับค่อยๆแย้มโอกาสขึ้นมาครับ
ความหวานตอนนี้คือเรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมพี่ปู
ก็ตัวติดกันตลอดเลยครับตอนนี้
เออถือว่าคลั่งรักได้เลยไหมฮะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับจริงๆแต่ว่าเราก็มีคนที่มาทำให้ชีวิตเราโอเคมีความสุขขึ้นในช่วงเวลาที่หาความสุขได้ยากครับ
อย่างช่วงเวลาที่เราหายใจยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่น้องคนนี้คือเขาช่วยเยียวยาเราได้ขนาดไหนครับ
ครับ ก็เดิมทีจากการที่สมมุติว่าเรา รับประทานอาหารไม่อร่อยหรือมีชีวิตที่อึมครึมแล้วก็ไม่มีสันทนาการใดๆอยู่มาวันหนึ่งมันจะทำให้มีคนคนหนึ่งช่วยดึงเราให้มันมีสีให้มันมีสันให้โลกนี้มันมีสีสันเท่าเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้ระยะเวลามันนานขนาดไหนแล้วคะที่คบกันนะคะ
ตอนนี้เหรอครับ น่าจะ8 เดือน9 เดือนประมาณนี้
ไวเหมือนกันนะครับ
ใช่
เออต้องปรับอะไรกันอีกเยอะไหมครับพี่ขา
ก็ คงต้องจูนกันอีกเยอะนะครับเพราะว่าโดยเรื่องราวที่ผ่านประสบการณ์กันมาของเรามันหลายแผ่นดินมากของน้องเขายังน้อยน้อยแผ่นดินอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่พูดคุยกันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันอีกเยอะพอสมควรครับ
อย่างอายุมันเป็นอุปสรรคต่อความรักไหมครับพี่ปู
จริงๆอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะอายุไม่น่าจะเป็นอุปสรรคแต่ว่าถ้าในการพูดคุยบางเรื่องหรือบางเรื่องที่เราเข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาเขากลับเป็นปัญหาสำหรับเขามันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องปรับจูนกันในอนาคตอีกต่อไปครับ
แต่คนบอกว่าพอพี่ปูมีแฟนเด็กอย่างนี้ทำให้พี่ปูเด็กลงไปด้วย <laughs> ยอมรับแม่
<laughs> มันจริงๆอ่ะมันช่วงชีวิตที่เรา เรียกว่าเพิ่งสูญเสียไปนะฮะมันหลายสิ่งหลายอย่างมันจะทำให้เรา ดูซึมเศร้าแล้วก็ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้ดูใบหน้าเรามันอาจจะหมองๆไปในช่วงเวลานั้นนะฮะพอมันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมันทำให้เรามีสีสันในการใช้ชีวิตมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งเราก็มีความสุขมันก็คงจะออกมาทางใบหน้าด้วยซะมากกว่า
น้องเนี่ยเขาได้เข้ามาเติมเต็มชีวิตในส่วนที่ขาดพี่ปูไปไหม
ใช่ครับก็น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญพอสมควรในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ
ห่วงความรู้สึกเขาไหมแบบว่าคนเข้ามาเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จริงๆเราไม่ได้ปิดบังหรืออะไรใดๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นความรู้สึกที่ดีที่ต่างคนต่างมีให้กันเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นบุคคลที่จะโดนจับจ้องมากสักเท่าไรเพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตแบบปกติมากๆถ้าเราจะเลือกจะคบกันเลือกที่จะดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ทำตัวปกติแบบ
คือเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเขาน้องเขาก็เหมือนแบบผ่านงานในวงการมาด้วยทำงานในวงการด้วย
ธรรมดา ใช่ครับ ในเรื่องราวของการผ่านการทำงานอะไรพวกเนี้ยต่างฝ่ายต่างก็รู้ดีแล้วก็เราก็มีสเปซให้ซึ่งกันและกันนะครับว่าพอถ้าสมมุติแจนก็มีส่วนใหญ่เขาจะเป็นงานที่ญี่ปุ่นน่ะนะครับเขาก็ไปถ่ายทำถ่ายอะไรที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็มีห่างกันบ้าง
อืม
เขาไปทีก็15วันบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรามี คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วผมก็จะพาเขาไปด้วยนะครับ
อืม กลัวกระทบความสัมพันธ์ไหมกับการน้องจะต้องแบบบินไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยพี่ปูขา
เรื่องนี้ไม่น่าจะมีผลนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วแจนก็ไม่ใช่เด็กแล้วแจนก็โตพอสมควรแล้วที่จะพอที่จะเข้าใจอะไรใดๆได้ดีครับ
อืมแต่ถ้าว่างเราก็แบบว่าตามน้องไปด้วย
ถ้าว่างเราส่วนใหญ่เราจะพาเขาไปกับเรา มากกว่า
อ๋อ
ในเราไปต่างประเทศบ่อยเหมือนกันนะครับก็ส่วนใหญ่จะพาน้องไปด้วยแต่ถ้าเป็นงานของน้องอะเขาจะมีผู้จัดการที่คอยดูแลอยู่แล้วเราก็จะไม่ไปยุ่ง
อืมมองความรักในครั้งนี้ยังไงบ้างครับพี่ปู
มองความรักในครั้งนี้แบบให้เรามีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันมีรอยยิ้มแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันไปก่อนนะครับในช่วงเวลานี้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็ให้เวลาให้เขาได้ใช้เวลาเรียนรู้เราและให้เราได้ใช้เวลาเรียนรู้เขาครับ
เรามีเป็นห่วงอะไรเขาไหมครับพี่ปู แบบเป็นห่วงอะไรเขาหรือเปล่า
คือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ใช่น่าเป็นห่วงเท่าไรแต่ในเรื่องราวของการที่เราจะต้องเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงความรู้สึกของครอบครัว
อืม อ่าฮะ
ทางบ้านแจนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องให้เกียรติครอบครัวเขานะครับเราต้องมีการปรึกษาทั้งสองฝ่ายทั้งครอบครัวเราทั้งครอบครัวแจนแต่ทีนี้เราก็ได้พาทั้งสองฝั่งมาได้เจอกันแล้วครับอันนี้ก็ไม่น่าเป็นมีอะไรน่าเป็นห่วงคุณแม่ก็ฝากฝังไว้กับเรา
อืม ทั้งสองครอบครัวก็ happy ดี
happy ดีครับคุณแม่พี่ก็
อ่า
รักแจนดีรักดี
มีการฝากฝังกันเรียบร้อยแล้วเหรอครับพี่ปูครับ
เออเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ฝากเราฝากดูแลน้องด้วยนะอะไรอย่างงี้
เออ
เขาได้แบบว่ามี
<laughs>
พูดแบบว่าแนวเรื่องข่าวดงข่าวดีอย่างนี้ไหมพี่ปูขา
เออ
เรายังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยครับเท่านั้นเอง
เออ ก็ให้คำมั่นสัญญากับทางครอบครัวแล้วว่าจะดูแลน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
อะอย่างที่ผ่านมาเวลาน้องสัมภาษณ์ถึงพี่ปูแล้วแบบ จะมีแบบวลีอะไรให้ข้างให้เขามาโพสต์คำตลอดแบบคลั่งรักตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวแล้วเป็นอย่างนั้นไหมคะหรือพี่ปูมองยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่หลักๆอะเขาก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนว่าเขาไม่ค่อย เรียกว่าเขาไม่ได้คบใครจริงจังไม่เคยเลย รักครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2สำหรับเขาเท่าที่เขาให้สัมภาษณ์เราก็เลยโอ้โฮเราโคตรโชคดีเลยนะ <laughs> เพราะไม่เคยเจอผู้หญิง <chuckles> ที่แบบว่าเพราะน้องเขาก็อายุ พอสมควรแล้ว20กว่าแล้วนะฮะแต่เราก็ถือว่าถูกหวยครับ
อืม
<laughs>
แล้วเวลาที่
เขาเขาเขา เขาคลั่งมาเราคลั่งกลับไหมครับพี่ปูคะเวลา
เราก็ให้ความเอ็นดูครับ
เออก็คือข้างกลับนั่นเอง
เรา เพราะเราจะคลั่งกลับไม่ได้แล้วเราโตมากแล้ว <laughs>
อ๋อ
เด็กมันต้อเขินไหมคะพี่ปู
อะไรนะครับ
เด็กมันต้อเขินไหมครับ <laughs> เนี่ย
เด็กต้อเนี่ยเขินไหม
<laughs>
เราเสียอาการ
มันก็ต้องมีครับเพราะว่าบางทีเราไม่เคยเจอทรงนี้ที่ไหนมาก่อน มันก็ต้องมีอาการแบบนั้นบ้าง
เออ บางทีรับมุกไม่ค่อยทันใช่ไหมครับเด็กแบบต้อมา
เขาเล่นคือภาษาอะมันต่างวัยกันมากเราต่างกันก็เกือบโอ้โฮ20กว่าปีอย่างเงี้ยครับเกือบ30ปีมันต่างกันมากอะเพราะฉะนั้นผสมภาษาที่ใช้หรือว่า วิธีหรือว่าวิถีที่เขาเดินทางมากับวิถีที่เราใช้ชีวิตมาเนี่ยค่อนข้างต่าง เพราะฉะนั้นเราเจออะไรมาเยอะมากจริงๆเนาะบางทีบางเรื่องเราก็ไม่ตื่นเต้นอะไรกับมันเลยแต่บางเรื่องเขากลับตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้แหละครับจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวนิดหนึ่งแต่บางทีเราก็ต้องบอกว่าเราเคยผ่านเรื่องนี้มาเหมือนกันนะแต่เราผ่านมาเยอะแล้วเราก็เลยไม่รู้สึก อะไรกับมันมากแต่ที่จริงถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเราซึ่งกันและกันเรื่องตื่นเต้นมีตลอดอยู่แล้วครับ
อืมก็คือคนนี้จริงจังสุดๆเลย
ใช่ครับก็เราต้องจริงจังแล้วล่ะครับเราให้ความคำมั่นสัญญากับครอบครัวเขาไว้แล้วครับ <laughs>
เออ
พี่ปูขออนุญาตถามอย่างที่พี่ปูเคยให้สัมภาษณ์ว่าครั้งที่แล้วเงี้ยเราค่าในแบบ ความสัมพันธ์ที่เราอยากจะแบบสร้างครอบครัวไปอะไรเงี้ยพอมันเป็นครั้งใหม่อะไรเงี้ยเรามีวางแผนหรือเรา
เออ เออ
เอาแบบ ตรงนั้นมา
ก็เอาง่ายๆเราก็คือต้องใช้ชีวิตแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงแม้มันจะไม่ได้ถูกกะเกณฑ์ไว้แล้วแต่เรากะเกณฑ์มันได้นะครับไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนไม่ว่าเราจะ ใช้เวลาร่วมกับเขา ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเราต้องพยายามให้มัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่น้อยแต่ก็คงขอให้เป็นเวลาที่น้อยแต่มีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังยืนยันว่าเราก็ยังอยากจะแบบสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบ
ใช่เรา มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสียทีเดียวแต่ขอให้เขาเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆ
โอเคเนาะโอเคค่ะขอบคุณพี่ปูค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ